เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับในคลิปหน่อยใน Monster Hunter Rise อย่าเพิ่งตกใจนะว่าทำไมชุดผมกลับไปเหมือนเดิม คือคลิปนี้เป็นช่วงที่ผมอัดก่อนที่จะทำอุปกรณ์ high rank เสร็จทำให้ชุดมันยังไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลย ทำให้อาวุธของผมทั้งหมดเนี่ยทั้งดาบทั้งชุดเกราะเป็นของ low rank ทั้งหมด แต่ก็ไม่เป็นปัญหาเพราะว่าตอนนี้เราจะมาตีเจ้า Mizutsune กันในคลิปนี้เดี๋ยวผมขอไปกินดังโงะก่อน อ๋อใช่มีคนคอมเมนต์บอกว่าอันนี้มันคือดังโงะไม่ใช่โมจิรู้สึกเหมือนผมจะเข้าใจว่าเป็นโมจิมาตั้งแต่แรกเลย คือยังมี quest เสริมที่ทำแล้วได้ skill มานะผมยังไม่ได้ทำเลยเดี๋ยวจบคลิปนี้น่าจะไปทำอยู่ อ่ะ มา cutscene
Light blue bubbles,
นี่ cutscene เปิดตัวของ
reflecting the moonlight.
Mizutsune มังกรน้ำหรือเปล่า มาแล้ว
Fragile and ephemeral,
เกลียดฟองสบู่มากเลยอ่ะ
like
คือโดนแล้วแบบเดินลำบากมากเลย อู้อย่างผิว
traces of a creature,
ชีวิตจริงนี่คือแบบ ถลอกเลยเนี่ย
graceful in its precision. Noble yet beguiling,
ผิวจังเลย ไม่ยากหรอกไม่เท่าแมกนาหรอกนะ
an entrancing vision.
น่าจะล่างง่ายกว่าลาทารอนหรือเปล่า Mizutsune เดี๋ยวก็รู้ครับผมเล่นดาบโล่เหมือนเดิมเอ้ยไม่ใช่ดาบโล่ดิดาบคู่พูดผิด เจอดาบคู่เราจะไหวหรือเปล่า เห็นเขาว่ามีฟองสบู่สีแดงด้วย buff damage สีเขียวก็ heal เหมือนยังไม่เคยโดนเลย ต้องไปโดนซะหน่อยนะ ไหนได้อะไรเอ่ย โอเค เก็บให้หมดนี่ไงเอาไปล้างด้วย เก็บให้หมดเลยอยู่โซนไหนอะโซน11โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันโซน11กัน มาใกล้จะถึงแล้ว Mizutsune แน่ผมรักเกมนี้จริงๆเลยโคตรสนุก แต่ถ้าแพ้เยอะก็ไม่ไหวนะหัวร้อน <laughs> แพ้เยอะก็ไม่ไหวหัวร้อนแต่นี่ low rank ไม่แพ้ขนาดนั้นหรอก ไว้เจอนรกตรง master rank แล้วกันคำรามคำรามแล้วไงไปเลยเจ้าเหมียว เฮ้ย ฟันที่ตัวส่วนหัวโดน damage แรงขึ้นแต่เราตีไม่ถึงอยู่แล้วตีส่วนแขนไปแล้วกัน ใช่ส่วนคีบโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใจเย็นใจเย็น ส่วนคีบก็โดน damage แรงนะไม่ซื้อเนี่ย ชาร์จขอเก็บเกตหน่อยนะโอ้ยฟองสบู่ใจเย็นสีขาวอย่าโดนโดนแล้วลำบากโอ้โห โดนแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ ใช่ไหม สารภาพว่าโดนแล้วยังไง เฮ้ยยังไม่เท่าไหร่คิดไปเองนะว่าลำบากโอ้ก็ไม่เท่าไหร่นี่นะ ฟันหัวฟันหัวอุ้ยไม่โดนเมื่อกี้อุ้ยฟันอุ้ย20 damage สวยอยู่ ใช่เราโดนแล้วแต่รู้สึกเหมือนไม่เป็นปัญหาแล้วตอนนี้ กังวลไปเองแหละโอ๊ยใจเย็นนะใจเย็นนะ ต้องฮิวก่อนละ ดื่มเพื่อสุขภาพก่อนครับผมจะไม่ไหวแล้ว มาถึงก็จะนอนเลยอ่ะ อุ้ยใจเย็นๆนะถึงเหรอเมื่อกี้ hitbox อ่ะ นึกว่าไม่โดนเศร้าเลยดื่มต่อ ยังไงวิ่งมาวิ่งมา อุ้ยคำลาเหมือนกันนะ ชาร์จวิ่ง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 ทันนารูโตะหาที่ฟันหน่อย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แหละโอ้โหไม่นะไม่นะเฮ้ยจะเอาเลยเหรอเพิ่งต้นคลิปเองนะใจเย็น เพิ่งจะต้นคลิปเอง ยังตายไม่ได้ครับ ดื่มต่อเอ้ยหลบ ทำไรอะทำไรอะ มันโอ้โหเดี๋ยวนะพักนี้เหมือนจะกระโดดบ่อยแล้วเนี่ย โอ้โห กระโดดบ่อยขึ้นนะ เป็นอะไรปกติไม่กระโดดขนาดนี้นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นขอดื่มก่อนขอดื่มก่อน อย่าพ่นอย่าพ่นอย่าพ่นเฮ้ยล้ม ได้จังหวะแล้วนี่แหละสวนเลย ฟันพุ่งโอ้ยกดผิดชิบหายแล้วไอ้ท่านั้นโอ้ไม่น่าเลย เบ้าเลยเมื่อกี้ โอ้ท่าม้วนตัวเหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ทำอะไรอะ อุ้ยอะไรไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นท่าเมื่อกี้ โอ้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 ไม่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  ดื่ม เฮ้ยขวดยาหายไป6 ขวดแล้วนะยังไม่ทำอะไรเลยหายไป6 ขวดแล้ว ทำอะไรครับ มองหน้าเหรอมองหน้าเหรอ เอ้า กิ้งเฉย แปลกๆนะเมื่อกี้เหมือนตีไม่โดนเนี่ยทำไมมันนอน ช่างเถอะฟรี damage ก่อนฟรี damage ก่อน สวยโอ้เมื่อกี้น่าจะทำให้เร็วกว่านี้นะ โอ้ระเบิดไป60 damage โอ้ยโดนเต็มหน้าเลย ลุกขึ้นเร็วเร็วเร็วโดดโดดโดดรอก่อนทำอะไรอะ ฟันที่ตัวฟันที่ตัว ฆ่า monster แล้วโอ้ ยังไม่เสร็จ quest นี้อีกเหรอเนี่ย ขอสักทีขอสักที โอเคหนีไปไหน โซนอะไรอะโอ้โห มองไม่ทัน
This needs some polish.
รับดาบก่อน คือผมฟันทำ damage น้อยมากเลยเมื่อกี้นี้ดูจากคมก็รู้ละใช้ไปนิดเดียวเอง ขวดยาที่แจกฟรีเหลือ4ทรงน่าจะใช้ขวดยาปกติแล้วรอบนี้ ข้างหน้านี่เอง ขอโดดใส่หน่อยโอ้ไม่ถึงไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ้าว ฟันไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก ไอ้คำรามคำรามต่อ ลบโอ้ยไม่ต้องลบก็ได้ฟันขาฟันขาโอเคส่วนหางก็ได้ damage แรงอยู่ อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้โดนหรือเปล่าหรือไม่โดน อ๋อไม่โดนไม่โดนไม่โดน เลือดไม่ลดเมื่อกี้ ยิงไม่โดนแล้วรอบนี้ ขอฟันหน่อยที่แขน มี skill ใส่แล้วฟันหน่อยมันระเบิดตุ้ม ขอ damage แรงๆนะโอ้ยไม่เห็น damage เมื่อกี้แถมโดนตีด้วย ทำอะไรอีกทำอะไรอีก โดดหน่อยขอลำกลางอากาศหน่อยลำกลางอากาศหน่อยนะ อุ้ยคำรามอีกแล้วกำลังจะลำเลยเมื่อกี้ ชาร์จอุ้ยอุ้ยท่านี้ท่านี้ท่าอะไรอะ ฟัน หางซะหน่อยไปไหนไปไหนไปไหน Mizutsune โอ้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 ชิบหายแล้ว โอ้โดดดักหน้าอย่างนี้ชิบหายแล้วโอ้ยโดนซองสบู่โอ้ยโอ้ยใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นชิบหายแล้วชิบหายแล้ววิ่ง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  อู้เกือบไปเกือบไป ดื่มอย่าเยอะโอ้โหสไลเดอร์มาหาเราทันทีโอ้ยโดนต่ออีก เฮ้ยทำไมผิวจังเลยอ่ะเป็นมังกรจริงปะเนี่ย มันไม่น่าผิวขนาดนี้นะ โอ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ ไอ้ท่าหมุนเป็นเบเบดอย่างเงี้ยแล้วปล่อยเลเซอร์น้ำเนี่ยไม่เคยเจอนะปกติเนี่ย โอ้ยโอ้ยดื่มหน่อยโอ้ ครึ่งหลอดนัดเดียวครึ่งหลอดนี่เล่น Dark Souls แบบนี้ สวยงามแฟด เต็มเต็มหลังเลยขอฟาดเต็มเต็มหลังหน่อยโอ้โอ้โอ้เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยหลังเราอะเต็มเลยอะ อย่า Mizutsune อย่า เฮ้ยสวย ฮะฝากไว้ก่อนเถอะผมไม่ได้หนีนะผมตั้งหลักก่อน ขอกลับไปตั้งหลักแป๊บ ดื่มเพื่อสุขภาพ แล้วก็เอามาล้าง debuff หน่อยดิ เกือบไปเกือบไปเกือบไป ดื่มโอเคพร้อมแล้วอุ้ยแม่งมาหาเลยโอ้โหแม่งมาหาเลย เฮ้ยที่แคบที่แคบไม่อยากสู้ที่แคบอ้าวมันไปไหนวะ ยังไง เหนื่อยใช่ปะทรงอย่างเงี้ยน้ำลายเยิ้มเยิ้มอย่างนั้น เหนื่อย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  โอ้ยเราก็เหนื่อยเหมือนกัน โอ้โอ้โอ้ลุกลุกเร็วเอากิ้ง ขอซ้ำไม่ดีสวบ เต็มเต็ม ทำอะไรอะเมื่อกี้ ทำอะไรอีก โอ้โอ้อย่าลำนานอย่าลำนานใจเย็นแอนิเมชันอย่าลำนาน เต็มหน้าเต็มหน้าอ้าวเหนื่อยขอซัดเต็มหน้าหน่อยแล้วกัน โอ้ช้าไปเมื่อกี้น่าจะ switch skill ใส่ เสียดายเสียดายพลาดไปเมื่อกี้ หนีไปด้านหน้า อู้ โดดใส่เอายังเหนื่อยไม่หายเหรอสวยสิ ยังเหนื่อยไม่หายก็สวยสิ ฟันที่ตูดฟันที่ตูดฟันที่ตูด โอ้โอ้โอ้ โอ้ฟัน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 ได้ไหมได้ไหมทำ damage ได้โอเคอยู่รอบนี้ โดนแมวเราดึงอ๋อว่าแล้วทำไมไม่ขยับแมวเราดึงอยู่เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ชิ้นส่วนมันแตกแล้วตอนนี้ เอ้ยยืนคำรามไปเถอะขอฟรีที่พุงหน่อยแล้วกันโอ้โอ เคยังไม่ต้องฮิวตอนนี้ ไงครับยังไงครับขอสักหน่อยแล้วกันนะขอสักหน่อย โอ้โอ้เกือบโดนเมื่อกี้ ไปตีปลาไป อย่าล่อไปตีอย่าล่อไป เฮ้ยใจเย็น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 โอ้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  ยังไงนี่ เออไปตีอย่าล่อแล้วสวย โอ้ไม่นะโอ้มาแล้วเชียวไปยืนหน้าพอดีเมื่อกี้พลาดพลาดพลาดเฮ้ยเฮ้ยอู้เกือบไปเกือบไป อู้ ลันเลยครับงานนี้ ดื่มเพื่อสุขภาพ ขอแฟดสักทีนึง ขอแฟดซะหน่อย อุตส่าห์เก็บแฟดมาแล้วไม่ใช้งานไม่ได้เปี้ยง งงดีงงดี ลำกลางอากาศไปที โอ้ ไปไหนละ อุ้ยโอ้โอ้โหเลือด ปาฏิหาริย์มากเลยโอ้โหเลือด แน่ สุดจริง Mega Potion เลยครับไม่งั้นมันเอาไม่อยู่ ล้างก่อน โอเคเฮ้ยเดี๋ยวนะ potion ปกติเหลือ4ลืมซื้อโอ้ชิบหายแล้วมีแววใช้ Mega Potion เยอะแน่ตานี้ ไม่ต้องห่วง อุ้ย Mega Potion ก็หาง่ายอยู่ไปไหนละไปไหนละ ตามมาแล้วอย่าหนีดิเอามันหนีเฉย มันหนีไปไหนอะ โซนไหนข้างหน้าปะ ไปกันเลย
Dancing for me.
ตีกันเองวะเนี่ยทรงอะน่าจะตีกันเองอะ สวยดีผมดูอยู่ครับ เอาเลยครับตีกันเลยเดียวแล้วรอขี่ลูกเดียวใครล่วงครับว่ามาใครล่วงครับโอเครู้เรื่อง เอ้ยนางเงือกล่วงนางเงือกล่วงขอขี่หน่อยนะ Mizutsune แกไม่รอดแน่โอ้ยอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ชอบมากเลยอ่ะเอ้าเฮ้ยไม่โดน ชน ฮิตง่ายอยู่แล้วมีวายบัค3อันอย่างนี้สวยงาม มีเกตอันตีแล้ว กูดาวทันไม่เอ่ยกูดาวทันไม่เอ่ย ได้สักทีหนึ่งได้สักทีหนึ่งเอ้ยอัน เอ้ยอันตีเลยอันตีเลย โดน คนใส่อ้าวชิบหายสอแววไม่โดนแล้วเนี่ย อ๋อโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่โอเค หุยเดี๋ยวนะ ถึงก็หลับเลยเหรอ โคตรแจ่มโอ้โหเพิ่งรู้ว่าถึงก็หลับเลยเอาเรื่องเอา เอาเฮ้ยแล้วแม่งก็ชนใส่แล้วแม่งก็ตื่นอ้าวโห จะตัดทำเพื่ออย่างงี้ ฟันที่หัวไป134 damage มันต่อขี่ Mizutsune เยี่ยม เฮ้ยพวกนายอ่ะจะไปไหนกันอ่ะพวกนายอ่ะ ขอตามหน่อยดิ ไปรวมกลุ่มกันเหรอเอาโทบิคาดาชิดีกว่า ติดสายฟ้าไปรอบนี้ เอ้ย ขับไปดีสิ โทบิคาดาชิอยู่ใส เดี๋ยวไปขี่มันแล้วก็ให้มันตี Mizutsune มา ไอตัวของ Mizutsune เนี่ย เจอแล้วเจอแล้วไม่ต้องคำรามลูกเอ้ยหนึ่งทีรู้เรื่องขี่ไปขี่ไป ขอกระลอกน้อยบินโฉบเลยนะขอโฉบหน่อยขอโฉบหน่อย damage เอาเรื่องอยู่ขอโฉบหน่อย ฟาดเต็มกระบาลรอ cooldown ครับ เอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง ใจเย็นนะ โอ้ว่าแล้วเชียวทันไหม เอ้ยทันอยู่ทันอยู่ เอ้ยไม่ทันนี่ว่ะโอ้โหแย่ว่ะ โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น แหมลำกันตรงนี้เลยนะโหไปโดดตีใครเมื่อกี้นี้ สิทีเนี้ยอย่านะอย่านะ เอ้ยโอ้ยเจ็บนะ ตีมาน่าจะ10 กว่านาทีแล้วเนี่ย ยังไม่มีอาการอ่อนแอเลยอะ โอ้ยไม่นะชิบหายแล้วเอาวิ่ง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 เอ้ยฟาดใต้พุง damage เบาเบา โอ้โอ้โดนแน่โดนมันพ่นน้ำใส่แน่อุ้ยไม่โดนไม่โดน โอเคสวยอยู่ ที่แขนขอลำไปสักทีโอ้ยลอยเฮ้ยจะตายจะตายจะตาย ชิบหายสอบแววมากโอ้โอ้โอ้ดื่มเพื่อสุขภาพ แน่จริงก็ตามมาดิอุ้ยอุ้ยตกใจ แน่จริงก็ตามมาโอ้โอ้โอ้ ทำไงครับพ่นใช่ไหม อ๋อไม่พ่นนี่มา ทำอะไรอีกทำอะไรอีกโอ้ยดีนะเบา ลุกขึ้นแล้ว ฟันโอ้โหตัว damage เบาเหลือเกิน อย่าไปโอ้โหกระโดดไปมาสิขอร้องตามขี้เกียจตาม โอเคอยู่นิ่งๆเข้าไว้ให้ผมฟันหน่อยครับมันจะได้จบเร็วๆ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยฟันใส่อากาศโอ้ย อ่ะรอก่อนรอก่อนลุกก่อนเฮ้ยเฮ้ยอย่าซ้ำอย่าซ้ำคนล้มอย่าซ้ำใจเย็น คำรามต่ออีก เยอะๆนะเราอ่ะเยอะนะเราเนี่ยโอ้โหท่านี้อีกถอยก่อน ชาร์จหาจังหวะหาจังหวะ โอ้ยไม่มีแล้วอย่างนี้ มันเล็งใครมันเล็งหมาแมวปะ เหมือนมันไม่เล็งเราสักทีหนึ่ง หลบก่อนหลบก่อน stamina โอ้ เล็งหมาแมวอย่างนี้หาจังหวะเข้าโอเคได้จังหวะแล้ว แล้วมันก็ออกไปแล้วโอ้แล้วก็โดนพ่นน้ำใส่ จังหวะสุดจริงโอ้ โหจะตายให้ได้ใช่ไหมเนี่ย กิ้ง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  โอ้โอ้ไม่ก็ถอยถอย ถอยเลยครับถอยเลยครับไม่ต้องตามมาด้วยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูโดดแล้วไม่อยู่แล้วขอหนีก่อนละเฮ้ยไม่ได้หนีเขาเรียกว่าตั้งหลักเฮ้ย ดื่มมาจริงด้วยตามมาจริงด้วยมาแล้วลงมาเร็วลงมาเร็ว มาในน้ำนี่แหละ ลงมาเลยเร็วลงมาเลย ลงมาสิโอ้โหแอนิเมชันตรงนั้นอีก แต่ทั้งวันนะครับอุ้ยเกือบโดน โอ้ยโดนแล้วไม่เกือบแล้วอย่างนี้ โอ้ Mega Potion ดื่มเพื่อสุขภาพครับ โอ้โอ้ my god ขอล้างก่อนสิ โอ้โหพ่นเยอะนะเราอ่ะ เอ้ยไม่โดนเว้ย กิ้งมาแล้วกิ้งมาหาแล้วไม่มาเดี๋ยวเข้าไปเองเต็มกระบาลไปเลย เอาสิไม่มาเดี๋ยวเข้ามาหาเองเลย ทำไรครับทำไรครับ ทรงอย่างนี้เดิน slow slow อย่างนี้เอาไม่ใช่เดิน slow ด้วยว่ะเหนื่อยเฉย เหนื่อยสองรอบแล้วนะ เหนื่อยสองรอบแล้วนะเราอะ เอานอนสวยขอลำหน่อยขอลำหน่อยชาร์จแล้วลำ ขอเกียรหมดเกียรดาบแล้วหมดพอดีขอเก็บเกียรพอดี เดินช้าๆนะเราเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่าเหนื่อยมากๆแล้วไง Mizutsune โอ้ เจ็บนะ โอ้โอ้โดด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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ฟันแขนฟันขาไป มันถางไม่ใช่เหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะใกล้ตายแล้วนี่ อาการออกก็ใกล้ตาย แต่ว่าเราเหลือ3ชีวิตแถมเวลาก็เหลือเฟือ ยังไงครับไม่หนีใช่ไหมไม่หนีไล่ฟันต่อนะ ยุ้ยไม่โดนเมื่อกี้ทำอะไรอีกคำรามไปเถอะ แทงที่พุงต่อ โอ้โหมันกิ้งแบบ ผิวมากเลยอ่ะคือตัวนี้มันผิวมากๆเลยอ่ะโอ้ย กิ้งแล้วดูผิวมากเลยนะ ดื่มเรียบร้อยทำอะไรอ่ะโดนหมากัดอ่ะเมื่อกี้ เหมือนไม่เลี้ยงเราอยู่ไม่เลี้ยงเราใช่ไหม ขอฟันที่ขาไม่ก็ลำตัวซะหน่อยโอ้ damage เบามาก ส่วนชีพมันอ่ะจริงๆน่าฟันมากเลยนะแต่ผมโดดไม่ถึง เสียใจอยู่โอ้ยโอ้มันเลยพูดอยู่เว้ยโอ้ยเจ็บเลย ลุกขึ้นลุกขึ้น ดื่มเพื่อสุขภาพ ไม่เล็งเราเลยเว้ยมันไม่เล็งเราเลยเว้ย ก็สวยสิโอ้โอ้โอ้เกือบไปเมื่อกี้ นี่แหละสาเหตุไม่อยากตีข้างหน้ามัน เดี๋ยวกัดทีเดี๋ยวยิงเลเซอร์ออกจากปากที หลบแทบไม่ทัน ไป สบายอยู่ชาร์จแตกแล้วเอาที่ระเบิดไปเลยนอน2รอบอุ้ยสวยงามมากมาก เตรียมแตกแล้ว Mizutsune
I'll smash you to
เอ้าทำอะไรเมื่อกี้ ฟันโดนไหม โอ้ damage เข้า2ระเบิดแค่40เป็นไรอ่ะทำไมอยู่ก็แข็งขึ้นมา
That's it.
สวย <laughs> ล้ม3รอบเลยโดนแฟดอีก อ๋อไม่ล้ม3รอบ แต่มองไม่เห็นแล้วก็สวยสิล้ำตบ เฮ้ยทำไรอ่ะ อ๋อโดดใส่เฉยแต่ไม่ใช่เราด้วย แตกไหมแตกใช่ไหม โอ้ยังไม่แตก ไกลละมั้ง อ้าวสวย นอนอย่าง นี้เลย quest ก็ complete ด้วยสวย อะไรน่ะ มองไม่ทันเมื่อกี้
Perks of the job.
Mizutsune ไซส์ใหม่ล่ะ แฮ่ แลกเฉือนเนื้อไป เห็นว่าอาวุธเป็นธาตุน้ำ แต่ไม่รู้ว่าธาตุน้ำในเกมนี้ไม่ทำอะไรได้ warp กลับบ้าน ไปรับคมดีกว่า
That was close.
ล่าก็ไม่ได้ยากนะ Mizutsune
Weapon's getting dull.
รับคมให้เรียบร้อย ด้วยความที่ท่ามันไม่มี one shot ด้วยแหละมันเลยดูไม่ยากถึงมันจะดูพิวก็เถอะ ไม่ลืมเก็บฟองสบู่ ใช่ลืมลองเก็บฟองสบู่ว่าจะได้ damage ไหม เดี๋ยวว่าได้ฮิวไหมลืมจริงเสียดายพลาดไปจริงๆเมื่อกี้ เข้าใจแหละต้องโฟกัสที่เกมไม่งั้นแพ้
Piece of cake.
เยี่ยมพวกเราชนะกันแล้ว
Yeah.
ฉลองฉลองฉลองชนะแล้ว แล้วครับสำหรับการล่าเจ้า Mizutsune ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ส่วนถ้าใครมีอะไรจะคอมเมนต์แนะนำอะไรก็สามารถแนะนำไว้ใต้คลิปด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ